ทวี แจงปม แป้งนาโนด กรมราชทัณฑ์สอบข้อเท็จจริงใกล้เสร็จแล้ว ยันไม่ได้นิ่งนอนใจบอกทำยังไงไม่ให้คนถูกจับยาเสพติดทำผิดซ้ำอีก เป็นโจทย์ใหญ่ต้องแก้ลั่นต้องเปลี่ยนเรือนจำเป็นสถาบันปฏิรูปคนระดมทรัพยากรทุกอย่างแก้ปัญหายาเสพติด เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ พรบ. งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 เป็นวันที่ 2 มีนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่ 2 เป็นประธานในที่ประชุม เวลา 21:20 น.พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ชี้แจงนายจุติไกรฤกษ์ สส.บัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสท.ที่อภิปรายเกี่ยวกับการจับนายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโนดว่าหลังเกิดคดีแป้งนาโนดได้มีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ไปแล้ว โดยให้ออกไป 3 คนดำเนินคดีไป 5 คน กรมราชทัณฑ์สอบข้อเท็จจริงใกล้จะเสร็จแล้ว ไม่ได้นิ่งนอนใจและเมื่อเราจับแป้งนาโนดได้แล้วเขาก็ต้องเป็นที่พูดข้อเท็จจริง พันตำรวจเอกทวีกล่าวต่อว่าขณะที่เรื่องยาเสพติดในช่วงที่เราเข้ามาเป็นรัฐบาลจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมาแล้ว 8 เดือนมีผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดลดลง วันนี้เราต้องแก้ไขเรื่องปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง เมื่อพวกเขาออกจากกรมราชทัณฑ์แล้ว เราต้องดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรไม่ให้พวกเขากระทำความผิดซ้ำอีก ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ตนต้องแก้ปัญหา เปลี่ยนคนที่อยู่ข้างกำแพงให้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านได้ พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าหลังจากที่มีกฎหมายเกี่ยวกับเปลี่ยนผู้เสพให้เป็นผู้ป่วย ต้องรักษาก็ทำให้รู้ว่ามีคนไม่สมัครใจยังเดินมาหาให้ถูกจับเมื่อถูกจับศาลก็สั่งให้มีการคุมประพฤติจึงเกิดเป็นช่องว่าง และบางคนก็ไม่ถูกสั่งคุมประพฤติ พวกเขาก็จะกลับไปอยู่ในหมู่บ้านเหมือนเดิม เราจึงไปขอเงื่อนไขกับศาลเพิ่มโดยนำกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาร่วมด้วย หากใครที่ยังเป็นซอมบี้ใครยังติดยาอยู่เราจะขอนำตัวไปบำบัด วันนี้เมื่อมนุษย์ของเรามีคุณค่าเป็นลูกหลานของเรา เรามาร่วมกันและต้องทำแบบรับผิดชอบ งบประมาณไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เรื่องใหญ่คือความตั้งใจจริงที่จะแก้ปัญหา เพราะเป็นวาระที่มีความท้าทายและวันนี้หากคนไทยเรียนจบมัธยมศึกษาตอนปลายในเรือนจำจะมีผู้ต้องขังไม่ถึงแสนคน หากคนไม่มีการศึกษาก็จะไม่มีอาชีพ วันนี้วาระของเราคือต้องเปลี่ยนเรือนจำ ราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติเป็นสถาบันปฏิรูปคน เอาคนมีคุณภาพออกมาให้สังคมผมเชื่อว่าเรื่องของยาเสพติดไม่มีใครทำคนเดียว ยาเสพติดไม่กลัวทหาร ยาเสพติดไม่กลัวตำรวจยาเสพติดไม่กลัวกฎอัยการศึกยาเสพติดไม่กลัวพระราชกำหนดฉุกเฉินยาเสพติดไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นยาเสพติดกลัวแม่กลัวครอบครัวที่อบอุ่นกลัวความรักกลัวสังคมที่เข้มแข็ง และผมติดว่าไม่มีอะไรที่ล้มเหลวสิ่งที่ล้มเหลวคือเราไม่ทำซึ่งผมจะระดมทรัพยากรทุกอย่างมาแก้ปัญหายาเสพติดพันตำรวจเอกทวีกล่าว